จาคะ จาคะคือการ ให้ออกไป คือการสละ จาคะคือการสละ ทีนี้มันมีหลายคนที่เข้าใจผิด ชอบใช้คำว่า ให้ทานกับตัวเอง จาคะคือการให้ คือการสละ คือการสละออกไป ทีนี้มุกกี้อยากให้ทุกคนลองทำเวิร์กช็อป ส่องกระจกก็ได้ หรือถ้าตอนนี้ไม่มีกระจกนะคะ สบตามุกกี้ มองหน้ามุกกี้นะคะ แล้วทำอาการทุกอย่างเหมือนที่มุกกี้ทำเลยนะ ทำแบบนี้เลย ฉันให้เธอ ฉันให้ เอาไปสิ เราเห็นภาพที่อยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมคะ คือการยื่นให้กลับมาเหมือนกัน ฉันใดฉันนั้นเวลาที่เราส่งอะไรออกไป คนที่เรียนกฎแรงดึงดูดจะเข้าใจเลยว่าเราส่งมอบอะไรออกไป เราได้รับสิ่งนั้น เนี่ยแหละค่ะ เราส่งอะไรออกไป เราได้รับสิ่งนั้น เอาใหม่นะคะ สบตามุกกี้ใหม่ ทำทุกอย่างเหมือนมุกกี้ เอามา ฉันจะเอา ของฉัน เอามา ฉันจะเอา มันเป็นของฉัน เห็นไหมคะ สิ่งที่มันสะท้อนกลับมาหาเราอ่ะ มันคือการเอา มันไม่ใช่การให้ ผู้ที่ให้ตัวเองจริงๆก็คือให้สิ่งไหนก็ได้ที่ทำให้เราไม่เดือดร้อน ให้ตัวเองในทางที่เจริญ ศึกษาอะไรก็ได้ให้ตัวเองเจริญ ให้ตัวเองไม่เสื่อม ให้ตัวเองพ้นจากภัย ให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ ผู้นั้นคือผู้ที่ให้ความเมตตากับตัวเอง